Nai phon ดูเลย สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีความน่าสนใจเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูง การรถไฟแห่งประเทศไทย ปรับแผนสถานีอยุธยาไฮสปีดไทยจีน เปลี่ยนหลังคาหน้าจั่วเป็นแบบเรียบ ลุ้นมรดกโลกไฟเขียว เซ็นสัญญา สี่ขีดห้า ในเมษายนนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ Nai phon ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม การรถไฟแห่งประเทศไทย เคลียร์ปมสถานีอยุธยา รถไฟไทยจีน ปรับแบบหลังคาหน้าจั่ว เปลี่ยนเป็นแบบเรียบ และขยับไม่ให้ซ้อนกับสถานีเดิม รอรายงานผู้เชี่ยวชาญมรดกโลก แจ้งผลการลงพื้นที่ คาดเซ็นสัญญา สี่ขีดห้า ไม่เกินเมษายนนี้ ส่วนทับซ้อนไฮสปีด สามสนามบิน รอแก้ไขสัญญาคาดเริ่มสร้างไม่เกินกลางปีนี้ แหล่งข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดเผยถึงความคืบหน้า การก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ระยะที่หนึ่งช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา ระยะทางรวม สองร้อยห้าสิบจุดเจ็ดเจ็ด กิโลเมตร วงเงินลงทุน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสอง จุดสองหนึ่ง ล้านบาท ว่าขณะนี้ยังเหลืองานโยธาอีกสองสัญญาที่ยังไม่ได้เริ่มก่อสร้าง จากงานโยธาทั้งหมด สิบสี่ สัญญา ได้แก่สัญญาที่ สี่ขีดห้า ช่วงบ้านโพพระแก้ว ที่มีประเด็นมรดกโลก ที่สถานีอยุธยา และสัญญาที่ สี่ขีดหนึ่ง ช่วงบางซื่อดอนเมือง มีประเด็นที่เส้นทางทับซ้อนกับโครงการรถไฟความเร็วสูง เชื่อมสามสนามบิน ดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภา โดยคาดว่าจะได้ข้อยุติและเริ่มงานก่อสร้างได้ภายในกลางปีนี้ สำหรับสัญญาที่ สี่ขีดห้า ช่วงบ้านโพพระแก้ว ภายหลังจากผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์นานาชาติ เพื่อการศึกษาการสงวนรักษาและการบูรณะมรดกทางวัฒนธรรม และผู้เชี่ยวชาญจากสภาการโบราณสถานระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นผู้แทนองค์กรที่ปรึกษาของคณะกรรมการมรดกโลก ได้ลงสำรวจพื้นที่จริง และรับฟังข้อมูลเกี่ยวกับรายงานการประเมินผลกระทบทางทรัพย์สิน และวัฒนธรรมต่อแหล่งมรดกโลก นครประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา และขอให้การรถไฟแห่งประเทศไทย แก้ไขสองเรื่องคือ ปรับลดความสูงของสถานี ซึ่งสรุปให้มีการปรับแบบหลังคาจากหน้าจั่วเป็นหลังคาแบบเรียบ และขยับสถานี เพื่อไม่ให้โครงสร้างของหลังคาสถานีใหม่ ซ้อนทับกับสถานีรถไฟอยุธยาเดิม ที่ประกาศเป็นโบราณสถานแล้ว พร้อมทั้งอนุรักษ์และคงคุณค่าของสถานีรถไฟอยุธยาเดิมไว้ การรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ดำเนินการแก้ไขตามความเห็นของผู้เชี่ยวชาญเรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องความสูงของโครงสร้างสถานีเดิม สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า เมตร ปรับเหลือ สามสิบห้าจุดสี่ห้า เมตร และปรับลดความสูงของเส้นราง จาก สิบเก้า เมตร เหลือ สิบเจ็ด เมตร ได้อธิบายทำความเข้าใจแล้วว่าไม่สามารถลดไปกว่านี้ได้แล้ว ขณะนี้การรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ส่งรายละเอียดไปที่สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมแล้ว เพื่อรายงานต่อคณะกรรมการมรดกโลกทางวัฒนธรรม และคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลกทราบ เพื่อนำส่งรายงานให้ศูนย์มรดกโลกต่อไป แหล่งข่าวกล่าวว่า ในส่วนการก่อสร้างสัญญาที่ สี่ขีดห้า ช่วงบ้านโพพระแก้ว ระยะทาง สิบสามจุดสามศูนย์ กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบห้าจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท ซึ่งคณะกรรมการการรถไฟแห่งประเทศไทย มีมติสั่งจ้างบริษัทบุญชัยพาณิชย์จำกัดไปแล้ว โดยทางเอกชนยื่นราคาถึงสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยรอหนังสือจากผู้เชี่ยวชาญมรดกโลก รายงานผลการลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างเป็นทางการ ซึ่งคาดว่าจะส่งหนังสือเป็นทางการ ภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะลงนามสัญญาก่อสร้างได้ไม่เกินเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากการพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่ลงพื้นที่ไม่ได้กังวลประเด็นของรถไฟความเร็วสูงแล้ว เนื่องจากมีการปรับแก้ไขตามความเห็นไปหมดแล้ว โดยขอให้ทางจังหวัดเตรียมแผนรองรับกรณีรถไฟฟ้าความเร็วสูง ที่คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาที่อยุธยามากขึ้น ทางด้านการบริหารจัดการจราจร และจัดการผังเมือง ขณะที่กรมศิลป์เองมีความกังวลเรื่องเกาะเมืองอยุธยา ให้ความเห็นว่าในระหว่างการก่อสร้างจะต้องเฝ้าระวังเรื่องแรงสั่นสะเทือน และมีแผนบูรณะไว้รองรับ รวมถึงให้มีการขุดค้นโบราณวัตถุในทุกฐานรากต่อหม้อด้วย ส่วนสัญญาที่ สี่ขีดหนึ่ง ช่วงบางซื่อดอนเมือง ระยะทาง สิบห้าจุดสอง กิโลเมตร เป็นช่วงที่เส้นทางทับซ้อนกับโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา อยู่ในขั้นตอนการแก้ไขสัญญาร่วมลงทุน โดยจะเสนอบอร์ดการรถไฟแห่งประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะแก้ไขสัญญาและลงนามและเริ่มก่อสร้างกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และทางเอกชนจะเริ่มก่อสร้างช่วงโครงสร้างร่วมเป็นลำดับแรก และคาดว่าจะใช้เวลาในการก่อสร้างเสาตอม่อหนึ่งปีครึ่ง ซึ่งจะทำให้โครงการรถไฟไทยจีนเริ่มวางรางและระบบได้ประมาณปี สองพันห้าร้ เจ็ดสิบ ครับก็รอความคืบหน้าในคลิปต่อไป หากมีความคืบหน้า นายพลดูเลยก็จะนำเสนอในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกการรับชม หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมติชมแนะนำแสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกับนายพลดูเลยด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ